ทุกคนเรามาบุกตำนานนะฮะของดีเมืองกาญฮะทุกคน ที่ยาวนานมากสบายจิตฮะทุกคนนี่ฮะ อร่อยมากทุกคนจ้าเป็นร้านที่แบบเก่าแก่นะฮะทุกคนจ๋าเป็นร้านแนวอาหารเช้า all day ทานได้ทั้งวันเลยนะฮะ ทุกคน นี่ฮะ นี่พิสูจน์ได้นะไปออกมาหลายรายการมากเราจะเก็บเอาไว้โพสต์ลงให้ชาวโลกรู้ไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนจ๋าอยู่ในเมืองกาญเดินจากบขส.หอนาฬิกาไม่ไกลฮะทุกคน นี่ฮะไปออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะฮะที่ประจรลงกรุง หลายรายการมาก อ่ะคลิปนี้เรามากินกันทุกคนจ๋า อร่อยมากเลยอะมีความสุขมากมาเมืองกาญเรารู้สึกเหมือนมาบ้านตัวเองเพราะว่าเดินไปไหนก็มีของกินอร่อยนะฮะชื่อดังหลายร้านนะแต่ก็ สบายจิตนี้ถือว่าเลิศนะฮะหนึ่งในตำนานตองอูของที่นี่เลยแหละทุกคนจ้า เมืองแคว้นโบราณด่านเจดีย์ นะฮะสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตกอะไรเงี้ยนะฮะก็จะดังในแง่ของอัญมณีแต่ที่แน่ๆคือของกินดูสิ อันนี้โกยซีหมี่ใช่ไหมฮะ โอ้ตายแล้วกินไม่ถูกเลยนะทุกคนจ๋าดูสิ โลกต้องรู้ฮะ ขอกินก่อนนะทุกคนจ๋า อร่อยมากทุกคน เราเดินจากร้านนี้กินเสร็จใช่ไหม ไปชายหาดชุกโดนหรือว่าจะไป สุสานพันธมิตรก็ไม่ไกลนะสถานีรถไฟในตัวเมืองเลยก็ไม่ไกลนะแต่ถ้าเกิดใครจะไปแบบแนวแบบสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยต้องนั่งรถไฟกรุงธนบุรีมาก็จะเป็นอีกขบวนหนึ่งนะมันจะไม่ใช่ขบวนเดียวกับ ขบวนรถไฟทั่วไปของกาญจนบุรีไง นะฮะ ชายหาดชุกโดนหน้าตายังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะหลังจากที่กินที่นี่แล้วเราก็จะเดินไป นะฮะแต่ที่แน่ๆคือถนนแสงชูโตเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเป็นแนวเส้นด้านหน้าเนี่ยค่ะทุกคน ไปเรื่อยๆไปโลตัสไปโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาอย่างในตัวเมืองเนี่ยก็จะเชื่อมกับ ไปทางอำเภอท่าม่วงท่าม่วงก็จะมีอะไรดีๆเยอะน้ำตกแก้วกาญเราได้ข่าวดังอยู่นะ นอกจากจะเป็นน้ำตกไซโยกน้อยไซโยกใหญ่ที่แบบโอ้นักท่องเที่ยวระดับโลกเขารู้จักสะพานข้ามแม่น้ำแควในหนังดังๆสมัยก่อนก็จะสร้างจากการก่อสร้างสะพานที่แบบว่าเขาเรียกเดท ใช่ไหม เดทสะพานมรณะไง สะพาน River Kwai Bridge นะฮะทุกคน ก็จะเป็นสวยมีพุงมีแพที่เที่ยวของที่เนี่ยเขาจะเน้นแบบเป็นแพน้ำแพเปียก รีสอร์ทในเมืองรีสอร์ทนอกเมืองจะไปบ่อพลอยไปซื้ออัญมณีแต่ว่าที่ตรงจากร้าน เนี่ยค่ะ สบายจิตเนี่ยเดินไปสะพานข้ามแม่น้ำแควก็จะมีร้านขายอัญมณีเพียบเลยนะทุกคนตรงนั้นนะ เพราะว่าที่รู้ก็เพราะว่ามีคนที่เคยรู้จักกันเคารพกันเขาไปเปิดร้านขายกันนะฮะที่นั่นกันร่ำรวยสันเป็นมีชื่อกัน นะฮะเยอะมากเป็นอัญมณีแท้ค่ะ นะทุกคน อ่ะป้อนทุกคนยังไม่ต้องกินบ้างละ อร่อยมาก ทุกคนดูสิเพลินไหมล่ะ อร่อยมากทุกคน เมืองกาญก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะ ด่านเจดีย์3องค์เห็นไหมฮะ สมัยก่อนก็มีศึกสงครามพระมหากษัตริย์ก็กอบกู้อิสรภาพเอกราชสู้กับประเทศเพื่อนบ้านกันแบบเหนื่อยยากมากเลยทุกคน นะฮะสุพรรณบุรีกาญจนบุรีอย่างเงี้ยฮะเขาจะเป็นเมืองประวัติศาสตร์สู้รบกันมาด้วยกันเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันเนาะ อร่อยมากดูสิกระเพาะปลาทุกคน หอมรสชาติแบบไม่ต้องปรุงเลยอะแต่ใส่พริกน้ำส้มหน่อยเพราะเราชอบเปรี้ยวไงฮะ เขาจะกินหมดไหมอะทุกคน เยอะมากเลยอะ ที่นี่ก็ ราคาจะสัมผัสได้นะฮะทุกคนราคาคุ้มคุณภาพมากๆเลยทุกคน นะฮะ มันเดี๋ยวถ้ากินไม่หมดทำไงอะทุกคนเขาจะทิ้งไหมอะเอาเราเอากลับบ้านไปรีวิวต่อไหม อวดให้โลกรู้ไปนั่งกินที่โรงแรมอะไรประมาณนี้ดีไหม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน เรามาลอง ชิ้นนี้กันดูนะจ๊ะเป็นแบบแนวติ่มซำกันบ้างทุกคน นะฮะอู้แต่น่าทานมากเลยทุกคนดูสิ อร่อยมาก สุดยอดค่ะ กินแล้วสบายจิต สบายสุขภาพ สะอาดมากเลยรสชาติสะอาดอร่อยแซ่บอ่ะทุกคนจ๋าเข้มข้นมาก แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวหน่อยเขาเรียกหาน้ำส้มได้เลยนะฮะทุกคนเขาก็มีให้ฮะ อ่ะป้อนทุกคน อร่อยอ่ะ ไม่กล้าพูดเสียงดัง อร่อยมาก อาบากุเตบ้างสิทุกคน ดูซิเป็นแบบหม้อทองคำ อลังการมากบากุเตทุกคนจ๋า ทุกอย่างรสมากของแท้แน่นอนค่ะ นี่รับรองโดยหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะจ๊ะ ของดีอุ๊ยตายแล้วนี่ดูสิ โอ้ยทุกคนดูสิจ๊ะ ข้างหน้าก็จะมีสนามแรลลี่วิ่งกันตลอดเลยนะฮะเป็นความเขาเรียกว่าเป็นตัวเมือง คึกคักค่ะทุกคนดูสิ เนี่ยน่าทานไหมล่ะทุกคนจ๋า ดูสิทุกคน แปลกใหม่มาก ดูสิ ตำนานแปลกใหม่ความอร่อยแปลกใหม่หมายถึงว่าหน้าตาอาจจะแบบว่าดูหลากหลายนะฮะมีความเป็นสมุนไพรจีนทุกคนดูสิ อ่ะพูดตรงๆบางทีเราไปกินบางที่เนี่ยไม่ได้เท่านี้นะฮะ ไม่ได้เท่านี้นะฮะแตกต่างหลากหลายแล้วแต่สูตรใครสูตรมันใช่ไหม แต่นี่คือสุดยอดมากอ่ะป้อนทุกคนจ๋าบากุเตฮะ อร่อยมากทุกคน มีพุทราด้วยค่ะทุกคน ดูหน้าตาสิ รสมาก สมุนไพรจีน ทุกคน แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะมีความเป็นพอดีเข้มข้น เผ็ดสมุนไพรหอมสมุนไพรโอ้ยไม่อยากจะพูดค่ะ อร่อยจริงค่ะ บอกต่อค่ะ บอกต่อให้โลกรู้ว่าค่ะทุกคนเนี่ย อร่อยมาก